มาครับหมูป่าเทาดำเกียร์ออโต้นะครับตัว Z Edition เลขไมล์หลักหมื่นราคาดีๆ ย้ำอีกทีว่าเกียร์ออโต้นะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที Z Edition นะครับเป็นตัว Smart Cab คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์หกหมื่น เท่านั้นกับราคาครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้เกียร์ออโต้เลขไมล์หลักหมื่นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะคันนี้บอกเลยว่าสวยๆพี่ ซื้อสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับคันนี้มีในส่วนของกันชนด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยเขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสีขายดีสีหายากเกียร์ออโต้ราคาดีๆแนะนำคันนี้นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่ครับด้านในสวยๆแบบนี้เลย นี่หน้าจอทัชสกรีนนะครับเลขไมล์หกหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นแล้วก็ภายในแคปตัวเบาะนี้เรากำลังทำการเบิกศูนย์อยู่นะครับแล้วก็ตัวหัวน็อตนี้สวยๆเลยพี่นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ต้องไปไวกันหน่อยนะครับ ส่วนมากเกียร์ออโต้มาผมจะขายอยู่ที่ประมาณ สี่ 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 เจ็ด สี่ แปด นะครับแต่คันนี้ได้มาถูกนะครับ สี่สี่เก้า เองนะครับเดี๋ยวรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับณวันนี้ก็มีในส่วนของ Z Edition เกียร์ออโต้เทาดำราคาดีๆนะครับแนะนำคันนี้เลยแล้วก็ใครจะซื้อสดนะครับผมก็มีในในส่วนของข้อเสนอพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนาะรีบติดต่อกันมาได้ด่วนๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของ TOYOTA REVO สองจุดสี่ เอ็น ที Smart Cab Z Edition นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หกหมื่น เท่านั้นนะครับและได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับราคาดีด้วยนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน กว่าบาทแค่นั้นเลยนะครับเป็นหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับแถมได้คันสีเทาดำด้วยนะครับนี่ครับกระจังด้านหน้าโครเมียมเขี้ยวหมูป่านะครับสีสวยพร้อมกับกระจังตรงกลางที่เป็นในส่วนของตัวสีดำ piano black นะครับโลโก้ใหญ่มากผมให้ดูก่อน นี่ครับปิดไม่มิดเลยนะ โลโก้แท้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟนะสวยๆใสๆแบบนี้เลยพร้อมๆกับหลอด multi-reflector นะครับป้ายทะเบียน สี่ห้าเก้าสอง นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าโคมไฟนี้สวยทั้งสองฝั่งนะครับรอยหินกระเด็นไม่มีแล้วก็ตัวแก็บระหว่างกันชนนะครับไม่มีอาเนาะผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้ติดต่อมานะครับนั่งรออยู่บ้านเตรียมเอกสารไว้ เหนือออกตกใต้ผมมีไฟแนนซ์ประจำทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปหาเนาะอาชีพอะไรออกได้มากนะครับเกษตรกรก็ออกได้นะมีเล่มเขียวนะครับมีการอัปเดตทุกเดือนเนาะมีเครดิตก็ผ่อนดีผ่อนตรงรับดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้นะครับนี่ธกสนี่อะไรก็เป็นเครดิตได้เหมือนกันนะครับลองมาปรึกษาผมได้นะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวล้อนะครับตัวล้อก็เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับมาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ผมดูจากสภาพยางให้แล้วนะครับน่าจะได้เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะครับตัวล้อแม็กตัวอะไรก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับตัวสันเหลี่ยมตัวอะไรคมๆแบบนี้เนาะกระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับพับมือนะครับก็เป็นในส่วนของตัว เอ็น ที เนาะแต่ในส่วนของเกียร์ออโต้ก็ยังเป็นรุ่นที่อยู่ในราคาดีกำลังเหมาะสมอยู่นะครับนะสำหรับคันนี้ตัวกันศาสตร์ก็มีมาให้สันเหลี่ยมข้างก็ถือว่าสวยเนาะ แล้วก็ในส่วนของกันรอยนะครับตัวแคปร่านะครับติดตั้งมาให้ด้านล่างเขียนคำว่า Toyota นะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคันนี้นะครับสันเหลี่ยมก็ถือว่าจัดจ้านเลย นะครับตัวสีนี้จัดจ้านมากนะครับสีขายดีด้วยแล้วก็กันชนด้านหลังเป็นกันชนทรงเดียวกันกับตัวยกสูงนะครับแล้วก็มีส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้นะครับตัวโคมไฟอะไรก็อยู่ในสภาพดีโลโก้อยู่ในสภาพดีโครเมียมแบบนี้นะครับฝั่งนี้ก็เขียนคำว่า Revo นะ Hilux Revo นะครับตัวนี้ก็เป็น Hilux ตัวใหญ่ นะครับผมขออนุญาตเปิดอ่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ liner นะครับไม่ได้ช้ำอะไรมากมาย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสะโพกขวา นะครับสีสวยแบบนี้อันนี้คือสะโพกซ้ายนะครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบเนาะใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับโอเค มา ด้านหลังนะครับก็ไม่ได้มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอยู่แล้วเนาะทีมจัดซื้อเราดูแลครบอยู่แล้วนะเรื่องการคัดรถเกรด A นะครับคันนี้ก็เข้ามาพร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้าผมขอเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง มาซื้อสดขับกลับได้เลยครับสำหรับคันนี้เนาะตัวสติกเกอร์นะครับตัว Z Edition อยู่ครบนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็จะอยู่ครบเหมือนกันอาจจะมาแปลกนิดนึงนะส่วนมากถ่ายแต่ในส่วนของตัวสี่ประตูนะครับก็วันนี้ก็มาถ่ายในส่วนของตัวแคปให้ดูแล้วกัน นะครับเผื่อใครสนใจเผื่ออะไรเนาะก็จะได้มาพูดคุยกันมาปรึกษากันเรื่องความจริงใจเรื่องความตรงไปตรงมานะครับผมเนี้ยถือว่า ชัดเจนที่สุดแล้ว นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคัสซีนะครับต่างๆด้านหลังนะครับก็ไม่ได้มีการตัดต่อนะครับก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะสันเหลี่ยมฝั่งขวาถือว่าครบจบแบบนี้ นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนอ่าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านในกันดีกว่าครับ มา ขออนุญาตเปิดประตูเนาะนะครับ ในส่วนของด้านในตัวเบาะนี่เป็นเบาะหนังนะครับเบาะแคปอันนี้ผมก็ทำการเบิกศูนย์อยู่มันมีรอยฉีกขาดนิดหน่อยนะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับตัวด้านหลังพนักพิงตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวผ้ากว้างขวางกลิ่นหอม นะครับมีการซักพรมซักอะไรให้เรียบร้อยในส่วนของตัวคานบีหัวน็อตนี่สวยกริบ นะครับแดชบอร์ดตรงด้านข้างนะครับก็ถือว่าโอเคนะกระจกหน้าต่างเครื่องบินอยู่ในสภาพดีแบบนี้ นะขออนุญาตเปิดในส่วนของนี่ให้ดู นะตัวยางเม็ดอาร์คนะครับกระดูกงูเปิดออกมาครับสีสวยแบบนี้เลย อ่าใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของแดชบอร์ดตรงประตูด้านข้างตรงนี้ก็ถือว่าสวยตรงนี้ผ้าสะอาดสะอ้านนะครับ กระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ฝาคนขับเซ็นทรัลล็อกมา กระจกปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะเปิดประตูไว้ดีกว่านะมืดๆนะฝนกำลังตกเลยช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับใครหารถไปใช้งานนะรีบติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ อ่ามานะครับ นี่ครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร นะครับก็เป็นเลขไมล์น้อยนะเลขไมล์หลักหมื่นนะครับหน้าจอนะครับสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Android Auto แล้วก็มีพื้นที่รองรับในส่วนของ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ มีมีในส่วนของอ่าบลูทูธให้นะครับแต่ Apple CarPlay ผมขออนุญาตดูให้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้ มันยังไม่ปลดล็อกในส่วนของ Apple นะครับ Apple เนี่ยไปปลดล็อกที่ศูนย์ Toyota ได้เป็นแอปแท้นะครับไม่กี่บาทนะไม่เกินพันแน่นอน นะครับใครที่ใช้ iPhone เนาะก็สามารถไปปลดล็อกได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ปกติแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Android เชื่อมต่อได้เลย นะครับแต่แต่บลูทูธนี่เชื่อมได้ทั้งสองระบบอยู่แล้วแหละทั้ง iPhone และ Android นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับมีโหมด manual ในตัว Eco Mode Power Mode ครบจบนะครับจุดวางแก้วมีมาให้คอนโซลตรงกลางถือว่าสวยพวงมาลัยอยู่ในสภาพปีแบบนี้และที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวแดชบอร์ดด้านหน้าถือว่าโอเค นะครับนี่นะถือว่าโอเคเลย เนาะระบบ Airbag มีมาให้นะครับหน้าคู่เนาะความปลอดภัยเขาก็จัดมาเต็มอยู่ นะครับตัวไฟก็ถือว่าโอเคนะครับสภาพหลังคาด้านบนรอยยันมหาอุดนะครับก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเลยนะ ตรงนี้มีกระจกให้นะสำหรับคนมองข้างนะครับ อ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะอ่ะคู่มือนะครับมีให้ครบเลย นะครับ book service อ่า book service โอเคมีให้ครบนะครับใครที่อยากเอาไปเข้าศูนย์นี่นี่ book service เล่มเขียว นี่เลยนะครับเล่มเขียว มีมาให้ นะครับ ก็สามารถเอาเข้าศูนย์ได้ปกติเลยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับผมก็สตาร์ทรถไว้อยู่เนาะนะครับเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะการ mark จากโรงงานนะครับอยู่ครบปกติใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนี่เลยนะพี่ รถเดิมรอบคันนะครับแล้วแยกโซล่ามีมาให้นะการ mark การอะไรนะ mark ชมพู mark ฟ้า mark ขาวนะครับมีมาให้สันเหรียญบนข้างมีมาให้นะครับชุด nameplate นะครับตัวเลขคมๆแบบนี้เลยแล้วก็หัวน็อตนี่สวยอยู่แล้ว นะครับ นะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะครับสีเดิมรอบคันนะตัวกิฟตัวอะไรนะครับอยู่ครบปกติ แล้วก็ที่สำคัญหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่ง หัวน็อตสวยเดิมเลยพี่ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านี่ครับ โอ้โหนะแจมๆคานด้านข้างนะครับ นี่คานด้านหน้านะร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัด คันนี้คือเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับสี่ประตูยกสูงเลยนะ อ่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองจุดสี่ ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอัตราการเร่งนะครับหรืออัตราการ torque นะดีกว่าในส่วนของตัวสี่ประตูแน่นอนเพราะว่าน้ำหนักเขาเบากว่า นะครับน้ำน้ำหนักเขาเบากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเท่ากันเลยนะครับนี่คือ revo สองจุดสี่ เอ็น ที Smart Cab Z Edition นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หกหมื่น เท่านั้นกับราคานะครับอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเองใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับเกียร์ออโต้ นานๆจะมีเข้ามาทีนะราคานี้นะครับต้องไวๆกันหน่อยเนาะสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆแบบนี้วันนี้แมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ